มาแล้ว ไอ้แคทคือมาช้าแท้
เอา รถติดนะ
ติดจั่งใด
เอาทั้งหน้าดีๆติดยาวเหยียดอยู่ เป็นชั่วโมงสวัสดีจ้า
ดีครับแม่ ตั๋วคักตั๋วแน่นะ
มาบ่จ้ะ
หัวต้องมาหอด
มาหับน้องมานะ
มาจะใส่นี่สกลเลยบอก
รับตั๋ว
สกลสกลก็เลยขึ้นไปเอาของอยู่อัน
ขึ้นมาเอาแต่มื้อใดล่ะบอกว่ามื้ออั่นไปโคราชไปหาหลักวันละว่า
บ้านพร้าว
มันไกลเพิ่นว่าแล่นมา มาถ่าอยู่กรุงเทพพี้
บ่แม่น ลืมคิดพ่อว่าอัน
มีอย่างอยู่กรุงเทพหรือเปล่า
<laughs> ลืมคิดพ่อว่าวันที่2ไปเรียนอยู่บ้านเจ้าของ ก็เลยว่าเอ้าคือสิให้เรียนมาหับไก่แท้หยุดมือเดียวหนึงความคิดอะนะ
จ้า
เป็นหยัง
บัดไปเบิ่งคิวงานอ๋อวันที่2วันที่2เรียนอยู่บ้าน วันที่1เดินทาง
แสดงว่ากลับบ้าน
เออ ก็เลยแบบว่ามื้อเดินทางนั่นขี่ไปมันก็สิไปฮอดบ้านเร็ว
อันนี้งานวันเกิดเพิ่นเดะแม่มื้อนี้
มื้อนี้บอก
จ้า
โอ้สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณจ้า
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ
เบิ่งน้องมานะบ่มีอิหยังให้ดอก
ว้าวอีหยังเนาะ
เปิดเบิ่งเอา
อีหยังเนาะบัดนี้
ว่ามักบ่
ไป
ไปเปิดเบิ่งไปเปิดเบิ่งเอามาพี่จะถือ
เปิดเปิดเปิด
ของขวัญปีใหม่ของขวัญงานวันเกิดนี่
ของขวัญปีใหม่ก็วันเกิดว่าซั่น
โอ๊ยกดถ่ายบ่ได้
ฮะ
<laughs> ใครน่ะร้านทองอยู่ใกล้ใกล้นี่
อีหยังโซ คือเป็นจั่งซี้มันคือร้านอีหยัง
ร้านอิหยังร้าน
โอ้
ใส่ได้บ่น้อ
เลือกเองได้บ่นี่
เลือกเองแหล้ว
อ่ะ
มักลายใดก็เอาลายนั้นแหล้ว
คือมาซื้อคือไม่ยิงคักแท้
เอาก็ใส่อันนี้ล่ะ มันจั่งดู
คุณนะพี่น้อง ปาด
มูลค่าบ่หลายดอก
โอ้ยมูลบ่ค่ะบ่หลายมันก็
ให้ด้วยใจ
ดีต่อใจ ไง
พอดีในต้นเหมาะ
อ๋อมันเป็นอัน เออ
พอดีบ่
พอดีเลยฮับพอดีเลย
จักสิเอาอิหยังให้ว่าสิเอาแหวนแต่ว่าย้านอั่น
นี่ไง
ว่าสิเอาแหวนแต่ว่าอันนั้นแหมแม่ อั่น
พอดีเลย
ขอบคุณแม่แม่เด้อที่รักและเอ็นดูบักหล้าก็ได้มาซัปพอร์ต
จ้า ขอบคุณน้องมานะขอบคุณแม่แม่แม่ฮักทั้งหลาย
น้องมานะได้ ได้ญ้อนบ้านพลังรักนี่ล่ะเก็บเล็กผสมน้อยให้นะแม่นแม่แม่เพิ่นรวมกันกับน้องมานะนี่ล่ะ
บายพลังรักกันบ่นี่ ปา ด เซอร์ไพรส์ด้วยแม่นบ่นี่
เซอร์ไพรส์เลย
แม่แม่ฮู้บ่นี่
แม่แม่บ่รู้
แม่แม่บ่ฮู้เซอร์ไพรส์แม่แม่ไปพร้อมมื้อนี้เซอร์ไพรส์อาพร้อม
โอ๊ย มาถูกมื้อคักถูกมื้อคักแน่เนาะ <laughs>
ป๊าดตื่นเต้นแฮงบ่ได้คิดว่าอัน หลานชายสิมีของขวัญวันเกิดให้
เออ คือว่ามากับรถบัสเนาะ บ่รู้ว่าสิไปซื้ออิหยัง
ก็มาถึกอยู่อันในตัวในเมืองพอดี
ในเมืองอยู่มื้อนี้แฮ่งอั่นมานอนอยู่นี่ ว่าสิไปนอนกับอาก็ว่าบ่ได้อ่านแชต
ห้องไอ้แพ้วอยู่นี่
LINE นั่นแหล้วเลาบอกว่าเลาสิเฮ็ดหมกหน่อไม้มาฝาก
อยู่อันหลังเวทีคนไทยให้เบิ่งน่าจะอยู่ทางนี้แหละ
บ่ได้ให้มา
ฮะ
บ่ได้ให้มา
นี่ไง
มาหยัง
มาหับ
มาเป็นหยัง
มาหับไปพัก
ภาคใส่
เอาอยู่บ้านพอดีเพราะวันที่ 2มันเล่นอยู่สกลไง
เมือสกล แต่ว่าน่าจะได้ไปบ้านแพงก่อนสิไปเปลี่ยนยางฟัน
เพราะ
เขาก็จะไปเพราะว่าเขาก็ฉันก็นัดหมอมื้ออื่น
เพราะเหล็กมันหลุด คือจะทัน
ฮะ
คือจะทัน
ทันค่ะ ฮอดเที่ยงแหมเพราะว่าเขานัดหมอตอนเที่ยง
เออ
อืม
เราฮอดตอนใด ประมาณ
งานเลิกตอนใดมัน
งานเลิกตี 1
ตี 1โอ้ยเฮาก็ไปฮอด เช้า
ฮอดก่อน
โอ้เรา
อยู่
ฮอดเช้า
ทันอยู่ของเราน่ะ แต่ว่าเราต้องถามหมอ เพราะหมอเข้าประมาณ10กว่าโมง
เพราะว่าฉันสิไปซักผ้าถิ้มไว้แล้วก็สิไปเปลี่ยนฟัน
เฮาไปฮอด เฮาไปฮอดนั่นก็จะบ่อยู่ประมาณ8 โมง
พอไปฮอดพู้นแล้วสิไปเปลี่ยนฟันไป
เออพอดีก็สินอนก่อน
สิไปซักผ้าแล้วไปเปลี่ยนฟัน
ก็สิซักผ้าคือกันล่ะนี่ก็ได้
พอดีอันนี้ลงไปอีหยังก็จะได้ไปเลือกอีหยังก่อนนะ
เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
เขาก็บ่ได้เมือง
ไผเลือกตั้ง
เฮานี่แหละ
แล้วก็ได้เลือกอยู่ติ
บ่ได้เลือกบ่ทันละฮอดอายุบ่ทันละฮอด
ได้ เลือก
เขาให้เลือก19ปีบริบูรณ์
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 18
แปด
เอาจากแล้วเห็นแต่อาบูว่าส่งซื้อส่งซื้อก็เลยบ่แน่ใจว่ามีซื้อมะนะบ่อันนี้ขอขอบคุณน้องมะนะและบ้าน วันพลังรัก
ได้ญ้อนบ้านพลังรักแม่แม่ให้กำลังใจน้องมานะซุมื้อ
อะไรเหรอ
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
อ๋อมาแค่นี้ก็ได้ของขวัญวันเกิดมื้อนี้
มาถูกมื้อคัก
จั่งซี้
มาเถอะ
ข้อยว่า
บ่เนาะจั่งซี้ก็เป็นตามาอยู่ดอกมาก็ได้ของขวัญวันเกิดโลดน่ะ
ข้อยว่า คุ้มล่ะ
ครับ นี่มาหอดแล้ว
รอขึ้นกว่าเก่าเนาะแต่ค่าไปเฮ็ดฟองเฮ็ดฟันเนี่ย
แม่เจ้าของกับงามได้อล่ะ
เกลี้ยงขึ้นเดะล่ะ
งานหยังปกติค่ะ
งามต้องเกี่ยงขืนงามเนี่ยค่ะมัน
เธอ
เอา
บ่งาม เพราะว่าเด็กเขาก็รู้คือกันรุดอันหนึ่งอยู่ข้างใน
หลุดสองอันทางใต้นี่ เพราะเขาจะใส่เหล็กใหม่
แล้วก็เสีย เงินอีกมื้อค่าเปลี่ยน 1,500มาแล้ว
ไฟเราคือบ่มาโอ้มาแล้ว แต่งตัวก่อน
เอา มาเนี่ย
อั่น
ค่าเปลี่ยน1,500แล้วก็เสียค่าปุ่มอีก300
เอาเคยรุดหลายเทื่อหรอบ่
ไฟก่อน
ฮะ
เคยรุดหลายเทื่อหรอ
หลุดแต่เหล็กเดะ เหล็กหลุดก็ปิ
นี่
ก็เสียเงินติ
อันนี้วงมันหล่นนี่
บ่แม่นเหล็กอันนี้เดะ บ่แม่นเหล็กยึดเดะ
ปุ่ม
โอ้ ปุ่มข้อยบ่เคยหลุด หลุดแต่เหล็ก หาหัวหาแต่5 นาทีหนึ่งเนาะ อันนี้อิหยังวะ เขาแถมนี่นะ โอ้ย ถ้วย
อยู่ หลังเวที หลังเวทีเนี่ยอยู่มองอันเห็นว่าอันของไฟที่คนสวัสดี
โอ้
ก็อยู่หลัง
โอ้ยทั้งน้องแฮ่งกังวล เออ เอาผู้ใดเอาน้ำอันนี้มาจะใส่นี่ไอ้แคท น้ำผู้ใดนี่
น้ำไอ้แค่
ไปหา
มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าตรงข้ามกับของแถวเลยนะ เออนี่ละเต้นมาอยู่หมองนี่ละ เอาแต่อยู่ข้างในผีสังกะสีมันบัง เป็นอ่อนสัง เป็นอ่อนสังกะสี
โอ้ย วางก่อน
เอา
โอ้ยทางน้องแห่งกังวลเออ โอ้ย
เห็นได้ไง ไม่ได้สั่งค่ะ
แต่งหน้าก่อนเด้อ ถึงลมหนาวมันเย็นจอย ลมพัดเย็นวอยวอยหัวใจคอย เป็นเวิงว่าง โอ้ยแม่กระได <laughs> แม่กินข้าวไป ผมก็ยังไม่ได้กินอยู่
ไปหา ไปหอแพ้วปะ
ตอนเราสิแต่งหน้าแล้ว
นี่ เดี๋ยวข้างหลังดิ
จึงบอกเรามางานล่ะ
แต่ว่าเรามาหาห้องวอใส่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปถ่ายคลิปจะเข้า
แล้วติหมกน้องใหม่มาให้ล่ะนี่ล่ะ
เออนี่เดี๋ยวมันถ่ายอีหยังมานี่พอดีไปอัดคลิป
คือไปอัดเรื่องข้างนอกก่อนเพราะว่า
เลยไอ้แคทไปหาน้อง
บอกเขาแล้วเอาข้าวเหนียวมานำด้วยแขน
เออ
เราจะหมกลงมานะ โอ้ยทั้งน้องแห่งกังวล โอ้ ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะครับ เจอกันในไลฟ์สดนะครับคุณแม่ ว้าว คลิปนี้ฝากแค่นี้ครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ